สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมาพบกันในเว็บ channel เด้อพี่น้องจ้าวันนี้มาสั่นๆเลยพี่น้อง กินข้าวกับหมูแดงจ้ะข้าวผัดหมูแดง แล้วก็กุ้งผัดกระเทียม กุ้งกระเทียมจ้ะของของบ้านเพิ่นเนาะของอาหารจีนค่ะมื้อนี้ขี้ข้านเฮ็ดกับข้าวจ้ะพี่น้องว่าบ่มีแห้งจะเบิ่งหน้านางแมวก่อนส้มๆเลย <laughs> เลาะหลายเลาะซุมื้อซุมื้อพี่น้องตั้งแต่มื้อหยุดงานมาพี่น้องบ่ไหวแล้วมื้อนี้สิพักมื้อนี้สินอนกินแล้วน้องแม่ก็สินอน <laughs> หน้ามันสิตายแล้วบ่ได้ไปเที่ยวเลยพี่น้องจ๋าไปเลาะเลาะบ้านหมู่ไปตูดว่าซั่นเถาะตูด <laughs> ไปตูด ตูดซุหม้องอะโลดจนส่งขาดแล้วพี่น้องจ๋านั่นล่ะจนว่าบ่มีแรงเฮ็ดกับข้าวลูกก็นั่งข้างๆแล้วจ้ะพากันกินอาหารจีนเด้อมื้อนี้ อืม
Liedje. Bedenken.
กุ้งกระเทียมจ้ะกุ้งผัดกุ้งกุ้งผัดกระเทียมพริกไทยหอมนะจ๊ะเป็นเป็นอาหารจีนเมื่อไหร่ก็เพิ่งเข้าบ้านมาจักไปไสพี่น้องมื้ออื่นก็บ่ได้อยู่บ้านแต่มันสิพาลูกไปเลาะมื้ออื่นเดี๋ยวแม่ตอบคอมเมนต์ไปซั่นทั่วถึงค่ะ ขอโทษขออภัยด้วยค่ะตะบองเพชรทำไมว่ามันงาม สามีเพิ่นไปซื้ออันกระถางมาให้จ้ะอืม มีหกหน่อ ไปซื้ออีกอยู่ งามงามน้ำแม่มัก มันงามไหม ถูกนะ สองเหรียญนะ แล้วมันซื้อเนี่ย กระถางอีกสองเหรียญ จะไปซื้ออีกอยู่ มันมีหลายแบบ แบบเป็นหัวใหญ่ๆนะ ลูกมามาแม่มาถ่ายแม่จะถ่ายคลิปบ่ซั่น บ่แม่เธออยากไปถ่ายฉันได้บ่ซั่นลูกก็ได้ เนาะพี่น้อง ถ้าคนใดนางแมวยังบ่ได้ไปตอบคอมเมนต์ต้องขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อ ขอโทษขออภัยอีหลีเว้าแล้วก็เว้าอีกเนาะ เพราะว่าไล่อยู่จ้ะบ่ทันได้ถึงฮอดไผก็ ซ่าแน่ค่ะ ก็ ตอบอยู่จ้ะพยายามตอบให้ได้มากที่สุดเนาะ อืม แม่ข้าเลาะเดี๋ยวได้กินอาหารจีนมาเนี่ย อืม บ่ได้พี่น้อง คำสุดท้าย เนาะ หืม ลาพี่ลาน้องไปเลยเด้อจ้ะ ก็ เอาคลิปสั้นๆนี่ละเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในแม่ด้วยเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะพี่น้องจ้าพ้อกันคลิปหน้าดูแลสุขภาพร่างกายเด้อจ้าเฮาสิผ่านวิกฤตตัวนี้ไปพร้อมๆกันเนาะจ้ะเนาะ กับผู้ใดฉีดวัคซีนแล้ว ผู้ใดฉีดวัคซีนแล้วก็ให้ดูแลเจ้าของค่ะบ่แม่นว่าบ่ดูแลเจ้าของเด้อค่ะก็ดูแลเจ้าของคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้า กินอาหารที่มีประโยชน์เนาะจ้ะ ที่มันมีภูมิต้านทานเยอะๆก็ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครองทุกๆคนเนาะจ้ะเนาะไปแล้วจ้าขอให้ทุกคนร่ำๆรวยๆเด้อจ้ะเด้อ พ้อกันคลิปหน้า